สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูเอมค่ะ กับชุดเสริมทักษะภาษาไทย ระดับชั้นอนุบาล สาม นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการฝึกประสมคำพยัญชนะกับสระอึค่ะ เด็กพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกผสมคำกันเลยค่ะ กอ อึ กึ คอ อึ คึ ชอ อึ ชึ รอ อึ รึ ลอ อึ ลึ ตอ อึ ตึ สอ อึ สึ หอ อึ หึ อ อึ อึ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ฝึกผสมคำพยัญชนะกับสระอึแล้ว ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูเอมขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย